โอเค นี่ผมก็มา ให้ดูนะ นี่ นี่เป็น ห้องวัสดุก็จะมีหีบ มีของอยู่ด้านใน นี่จะเป็นบ้าน อันนี้เป็นโรง โรงตี อันนี้โรงตีเก่า ตอนแรกผม อันนี้คือที่นอน เดี๋ยวผมจะทำใหม่เป็น อ่า ที่นอนแบบเป็นโรงเลย อันนี้มันคือให้มันนอนชั่วคราวไปก่อน ตัวนี้ก็เป็นที่ชมริมระเบียง สามารถจุดไฟได้ในตอนกลางคืนนะ อ่า แล้วก็เป็นเล้า ตัวนี้เป็นแปลงผักก็จะมี โปเกมอนคอยช่วยดูอยู่ ตัวนี้เตาหลอม อยู่ใกล้ๆน้ำไว้เผื่อไฟไหม้ อันนี้อ่างสปาของพวกโปเกมอน อันนี้ อันนี้ตัวของเราหมด อันนี้ส่วนตัวของผมมีอยู่นะ เอา เอากลับก่อน มันจะมี นี่ ตัวนี้ ตัวหลัก อ่า แล้วเราก็มาดูภายในบ้าน เอ่อ ภายในบ้านก็จะมีนี่ที่นอน มีโต๊ะคราฟ อันนี้จะเป็นโรงตี ก็นี่ก็มีตัวช่วยทำเหมือง ก็อันนี้ ไว้สำหรับเก็บของ แล้วก็อันนี้โรงตีใหม่จะได้เพียงพอต่อจำนวนคนที่เข้ามาใช้บริการ โอเค เราไป อันนี้ประตู ผมสร้างประตูไว้แต่ยังไม่ได้สร้างทางข้าง เพราะมันมีบอสอยู่ บอสอยู่ เลยไม่อยากไปยุ่งมัน อันนี้ชั้นบนยัง ยังไม่รู้ทีว่าจะทำอะไร แต่ตอนนี้ก็คือมี อ่า ไข่ ไข่อะไรนะ ดราก้อนเอก อ่าฮะ โอเค นี่ก็มีศัตรูนะ เดี๋ยวจะยิง โอ้ยยิงไม่ได้ ไม่มีลูกธนู โอเค เอาเท่านี้ก็พอ อ่า เดี๋ยวดูวิธีการสู้ อ่า มา ไอ้หนู สู้มัน ปุ้ม เดี๋ยวผมจะเก็บ แล้วเดี๋ยว เอ้า ไม่ได้ คือ ตายซะก่อน โอเค ดึงกลับ